เอาละครับกลับเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของรายการนะครับวันนี้อย่างที่บอกชั่วโมงครึ่งกับอาจารย์เลิกนี่ถือว่าแป๊บเดียว
แป๊บเดียวมาก
มันจะคุยละเอียดอะไรอย่างฮวงจุ้ยเสริมบารมีเนี่ยมัน
ครับ
จริงๆมันคุยทั้งวันนะแล้วคุยจะมา
จริงๆจริงๆมันละเอียดเยอะ
ผมคิดว่านะถ้าเผื่อแฟนๆรายการที่ดูอยู่จะชอบนะมันเร่งเกินไปต้องบอกอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าใครที่ไม่อยากเร่งก็มาในวันที่จะเรียนแล้วกันนะถ้าเผื่อมีตังค์ให้อาจารย์เปิดสักช่องหนึ่ง
ใช่ครับ ครับ
โอเค
<laughs>
คนพ้นทุกข์สายแรกมาแล้วนะครับอย่างที่บอกใครมีเรื่องติดขัดเรื่องหน้าที่การงานทำนั่นทำนี่เหมือนมันจะดีกิ๊กกิ๊กกิ๊กแต่มันก็ไม่ดีเหมือนมันจะสุดสุดสุดแต่มันไม่สุดโทรมาได้เลยฮะกูรูของเรา7วัน7กูรูนะฮะอ่ะสายแรกมาแล้วนะครับสวัสดีครับ
อ่า ครับ
ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลค่ะ
สวัสดีครับอยู่กับอาจารย์ฤกษ์วรจิตเชิญเลยครับผม วันนี้อยากจะรู้เรื่องอะไรฮือ
ฮัลโหล
เสียงหาย
ยังหาย
ฮัลโหล
ฮัล ฮัลโหลค่ะ
ปิดเสียงทีวีหน่อยเจ๊เอาคุณพี่ขาปิดเสียงทีวีนิดนึงนะคะอย่าไปปิดทีวีนะคะ
ค่ะค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์เลิก
เชิญจ้า เชิญจ้าวันนี้
สวัสดีค่ะคุณจีวร
จ้าอยากรู้เรื่องอะไรครับอยู่กับอาจารย์ฤกษ์จ้าพี่
พอดีอีก3-4 เดือนลูกชายเขาจะไปเมืองนอกอะค่ะแล้วอยากจะถามว่าเขาจะไปโครงการแข่งโครงงานวิจัยนะคะไม่ทราบว่าเขาจะประสบความสำเร็จหรือเปล่า
วันเดือนปีเกิดอะไรครับ
ชัดเลยฮะถามถูกคนพี่มา
วันที่10 กรกฎาคมค่ะ
10 กรกฎาคมพ.ศ.
2537ค่ะ
2537 เวลาครับ
16.25ค่ะ
16.25 นะ เกิดวันอะไรครับ
ค่ะ วันอาทิตย์ค่ะ
วันอาทิตย์จังหวัดครับ
ตอนที่เขาเกิดนี่เขาเกิดที่สุราษฎร์นะคะแต่ตอนนี้เขาอยู่ที่สงขลา
ไม่เป็นไรฮะสุราษฎร์ธานีนะพี่นะ
โอเค
ค่ะ
ครับผมชัดเจนเชิญครับฟังได้เลย
อธิบายให้ฟังครับคืออย่างนี้ ที่ดวง ลูกเนี่ยได้ไปต่างประเทศเพราะว่า ปีตั้งแต่กรกฎาปี54ถึงกรกฎาปี
ครับ
55นะครับมีดาวจันทร์อยู่ในอิทธิพลโคจร ฉะนั้นเมื่อมีดาวจันทร์อยู่ในอิทธิพลโคจรก็จะมีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายเดินทางไกลต่างประเทศลักษณะนั้น
ครับอาจารย์ ครับ
นะครับสำหรับเดือนที่มีการแข่งขันกันกรกฎาสิงหากันยาตุลาพฤศจิกาธันวามกรากุมภาแข่งเดือนไหนนะครับ
กันยาค่ะ
กันยายนอาจารย์
แข่งเดือนกันยากรกฎาสิงหากันยาค่อนข้างดีนะครับ
ค่ะ
แต่อาจจะเป็นอะไรที่ได้ลำดับ
อ๋อแต่ถ้ารู้อย่างนี้ต้องเร่งนะอาจารย์บอ
อาจจะไม่ที่หนึ่ง
ค่ะ
กว่าได้ลำดับแต่ไม่ที่หนึ่งแต่ว่ายังมีเวลา
คือได้ลำดับแต่อาจจะไม่ได้ที่หนึ่งนะครับเพราะว่าในมุมโคจรเป็นดาวจันทร์พอดี
ครับผม แก้ได้ไหมอาจารย์
งั้นวิธีการก่อนเดินทางนะครับคุณแม่
ฟังไว้
ไปไหว้พระแม่ธรณีที่สวน ที่สนามหลวง
ครับผม
รู้จักไหมครับ
เอออยู่คือเขาอยู่หาดใหญ่อะค่ะตอนนี้ค่ะแต่ว่าต้องไปไหว้ที่
จะเดินทางมาขึ้นเครื่องที่กรุงยืน
ไม่ ต้องมาขึ้นเครื่องที่สุวรรณภูมิอยู่แล้วแวะมานิดนึงมาเร็ว
มาขึ้นเครื่องที่กรุงเทพไหม
ค่ะ
นิดนึงเข้าใจไหมพี่วันที่ก่อนเดินทางพี่แวะ
ค่ะ
วันก่อนเดินทางนะ
มาพระแม่ธรณีที่สนามหลวงครับพี่
แม่ธรณีสนามหลวงนะคะ
ใช่เลย
ใช่
ใช่เลยครับ
ค่ะ
พี่ทำเลย
ติดลำดับครับแต่อาจจะไม่ได้ที่หนึ่ง
ก็ยังดีติดลำดับก็ถือว่าหรูแล้ว
ใช่ ก็ดีดีครับดี
ครับผมแต่ว่าถ้า
นะครับ
ค่ะแล้ว
เผื่อว่าแรงผลักดันก็คือถ้าอาจารย์พูดอย่างนี้ปั๊บพี่ต้องให้เขาเร่งฝึกให้เยอะ
ดวงเด็กดีครับดวงเด็กดี
นะครับ อืมอืม
พ่อกับแม่ยังอยู่ด้วยกันอยู่ไหมเอ่ย
อืม
ไม่ค่ะแยกค่ะ
เอา
เห็นไหมชัดเลย
ชัดมากเนี่ยฮะอุ้ยสะ
ต้องเลิกลาอย่าล้างกันก่อนเด็กอายุ10 ขวบไหม
ก่อนค่ะ
โอ้โหฮะ
ตรงเป๊ะ
ชัดมากโอ้ยพอครับวางสายฮะพี่นะ
โอเคครับงั้นได้แน่นอน
อ๋อค่ะ
เป๊ะมาก
ครับ
แล้ว
ขอบคุณครับนี่แหละฮะ
ครับ
เขาต้อง
นี่คืออาจารย์เลิกเห็นไหม
มีวัตถุมงคลอะไรพกไปไหมคะ
อะไรนะครับ
อะไรนะครับ
เขาต้องมีวัตถุมงคลอะไรพกติดตัวเขาไปไหมคะ
มี
ไม่จำเป็นครับมาไหว้พระแม่ธรณีเลย
ครับผมหรือไม่
อ๋อได้
นะครับ
ก็พี่แกเนี่ยบูชามีดหมอไปไว้ให้เขาช่วงเนี้ย
ค่ะ
เดินทางไกล
ให้เขา safe เดินทางไกลให้เขา safe เชื่อผมแต่มันอาจจะ
ใช่
ค่ะ
ขึ้นเครื่องไม่ได้แต่ว่าเล่มเล็กไม่แน่แขวนคอ
ไม่ได้
ไม่ได้ใช่ไหม
ต้องพกโหลดไป
นะครับผมนะ
อ่า
ครับ
ค่ะได้ค่ะขอบคุณค่ะอาจารย์ค่ะสวัสดี
โอเคนะครับ ครับผม
คืออย่างนี้ดวงลูก
ค่ะ
ทำไมอาจารย์เป๊ะนะอาจารย์ทักอย่างนี้ตลอดเนี่ย
เขาเนี่ยนะครับ หก
อาจารย์จะหัวเราะเสร็จแล้วก็จะถามกันเลยว่าสามี
เพ
พ่อกับแม่อยู่ด้วยกันหรือเปล่า
ราะว่าตัวของบุตรตัวของลูกเองเนี่ยตำแหน่ง บิดามารดาเนี่ยตกวินาศพอดี
อือฮึ อ๋อครับ
อาจจะถึงเหตุแห่งการล้มหายตายจากเลิกลาอย่าล้างไปของพ่อแม่
อ่า
นะครับฉะนั้นเนี่ยวันเดือนปีเกิดนี้ก็แสดงว่าอิทธิพลของดวงดาวเนี่ยให้ตรง
อ่าครับผม
ในเวลาที่เราทำนายมันจะ ชัดมากนะครับ
ชัดมาก นะครับสายที่สองฮะจาก8 เลี้ยวฮะคุณสุจิตาสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ อาจารย์ สวัสดีค่ะคุณชาติ
ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดี ครับผม
ค่ะ
อ้าวถูกหวยหรือเปล่า
เป็นลูกศิษย์ค่ะโอ้
ถูกหวยป่ะ
ยคุณคะอาจารย์บอกว่าให้ซื้อเบอร์รถแต่ลูกสาวไปขัดซะก่อน
โอ้
อ้าวแล้วทำไมไม่จำอ่ะรถตัวเองแท้ๆ
เสียดายมากๆเลยค่ะ ใช่ค่ะลูกสาวบอกว่า ไม่ต้องนะแม่เอาเบอร์บ้านแล้วกันเรามาอยู่บ้านใหม่เราเอาเบอร์บ้านโอ้โห
โอ้โห
แล้วนี่จำคุณสุจิตาได้ไหมที่โทรเข้ามานะ
เสียดายมาก
ทำไมอะฮะโอ้เสียดายจังเลยพี่
ค่ะ
เสียดาย
ค่ะยังบอก
ไม่เป็นไรเนาะไม่เป็นไรเนาะ
ค่ะไม่เป็นไรค่ะจะ
64ใช่ไหม64 ใช่ไหม
ยัง ทุกอย่างนี้ที่อาจารย์สอนนะคะหนูยังเหลือภาพน้ำนะคะยังไม่ได้ติด
อ๋อ
อ๋อ
ภาพน้ำ
ค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ว่าห้าแปดเหลี่ยมอะค่ะหนูว่าจะทำวันนี้อะค่ะจะติดวันนี้
อ้าว
โอเค
ดี
ก่อนเที่ยงใช่ไหมคะ
เที่ยงก่อนบ่ายโมง
โอ้ชัดฮะอันนี้โทรมายืนยัน
เที่ย
เที่ยงก่อนบ่ายโมงครับ
งก่อนบ่ายโมงเที่ยงตรงก็ได้ใช่ไหมคะ
ใช่ ถูกต้องถูกต้อง
ครับครับ
แล้วก็วันนี้จะเดินทางไปสุโขทัยไปรับลูกสาวด้วยอะค่ะว่าจะพกมีดหมอไปด้วย
ขอให้ปลอดภัย นะ
โอ้ขอบคุณมากครับ
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
โอ้ย
ขอบคุณมาก
ค่ะยังนับถือมากๆเลยค่ะ
โอเค
อ๋อ
มีดหมอเนี่ยแต่ว่า
ครับ
จะทดลองกับลูกสาวว่าจะดื้อถ้าเกิดดื้อจะให้หลวงพ่อ
อืม
น้ำมนต์น้ำมนต์
ไปช่วยอะค่ะใช่ค่ะ
ทำน้ำมนต์ให้กิน
ครับผม
ค่ะ
ไม่ต้องเอามีดไปเสียบลูกนะ
แล้วก็ ค่ะทราบค่ะ
ทำน้ำมนต์ให้กิน
ค่ะค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ
โทรมาทักทายใช่ไหมพี่ขอบคุณครับพี่ขอบพระคุณครับ
อาจารย์คะ
ครับครับเขาถามอะไร
ค่ะอาจารย์คะขออีกอย่างหนึ่งค่ะ
อืม
อ้าว
คือ ที่ว่าที่นอนรุ่งเรืองนะคะอาจารย์
ครับ
เราต้องปิดประตูเปล่าเวลานอนนะคะ
รุ่งเรืองนอนแล้วต้องปิดประตูไหมไม่เกี่ยวนะพี่ผมว่าไม่
ไม่ซีเรียสไม่ซีเรียส
ไม่เกี่ยวเหรอคะ
เกี่ยวนะ
ไม่ซีเรียส
ไม่เกี่ยวพี่ไม่เกี่ยว
อ๋อ
ได้เลย
อ๋อ
ครับผม
ได้เลย
ค่ะค่ะ
ครับ
งั้นขอบคุณนะคะ
ก็ดีเสียดายเห็นไหมล่ะพอไปนอนรุ่งเรืองแล้วบอกเลขรถเลขบ้านนะ
ขอบพระคุณครับเห็นไหม ชัดเจน
พี่สุจิตาโอ้โห
นะ
แล้ว19เมื่อวาน
อืม
เลข1กับเลข4เลข7เลขเดียวกัน
ใช่ใช่
เลข9กับเลข6 ตัวเดียวกัน
ใช่ ผมว่ามีคนถูกเยอะ
มีคนถูกไปโทรมาบอกผมถูกไป 500 บอก
นะฮะมีคนถูกเยอะ
ซื้ออาจารย์นั่นแหละแบบ 19ก็ไปเป็น64แล้วก็97แล้วก็ 76 มันพลิก
ครับ ที่อาจารย์บอกตัวเลขมันจะเป็นอย่างนี้นะ มันพลิกนะครับ
ก็ถูกไป500ก็โอเค
ชัดเจนนะครับผมนะครับช่วงสุดท้ายนะครับมีเวลาอีกประมาณ10
ครับ
นาทีอาจารย์เรื่องมีดหมอหลวงพ่อเดิมฮะอาจารย์สงกรานต์ผมว่าการเดินทางสำคัญนะเพราะโครงการวัตถุประสงค์ของเราทำมีดหมอหลวงพ่อเดิมรุ่นเนี้ยสำหรับการเดินทางโดยเฉพาะนะ
ครับ ผมเนี่ย เดินทางเนี่ยผมกลัวตอนไหนผมกลัวปีใหม่
อืมอืม อืมอืม
ผมกลัวสงกรานต์
อืม
เพราะว่าอะไรรู้ไหมครับมันเป็นวันเปิดผี
ฟังไว้นะ
นะครับ
อืมอืม
ในทางเหนือเนี่ยสงกรานต์มันจะมีวันเน่าวันเสียวันเสีย
อืมอืม
นะครับวันเสียวันเน่า
ครับครับ
นะครับซึ่งเขาเรียกว่าเป็นการเปิดประตูนรก
อืมอืม
ให้วิญญาณเนี่ยได้กลับบ้าน
อ๋อเหมือนกันคนก็อยากกลับบ้านวิญญาณก็อยากกลับบ้านมาดูลูกหลานของตนเองใช่ชัดเจน
นะครับ ให้วิญญาณได้กลับบ้าน นะครับซึ่ง ในห่วงเวลาตั้งแต่วันที่10เนี่ย
อืม
ของเดือนเมษา
อืม
ไปจนถึงวันที่
เขาก็จะปล่อยมา
19คือ 9 วันเนี่ยเขาจะปล่อยออกมา
เป็นล็อตเป็นล็อตไอคนนี้กลับบ้านไป
นะครับพอปล่อยออกมาเสร็จปุ๊บเนี่ยวิญญาณมันจะมารออยู่
อืมอืม
มันก็จะมารอดูว่าใครในดวงไม่ดี
อ่า
นะครับฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่คนจะเกิดอุบัติเหตุในช่วงเทศกาลเนี่ยมันจะเยอะมาก
อืม อืมอืม
เพราะคนหลายๆคนเนี่ยออกไปรวมกัน
อืมอืม
พอไปรวมกันมากๆปุ๊บเนี่ย เขาเรียกว่าไอมนุษย์เนี่ยมันปะทะกับไอมนุษย์เยอะๆวิญญาณมันจะชอบ
อืมอืมอืม อืมอืมอืม
มันก็จะเข้าหา
อืมอืม
เพราะว่ามันก็จะมาสุ่มดูว่าใครที่มันสามารถเกาะกลับบ้านได้หนึ่ง ใครที่มันสามารถที่จะเข้ามาสิงอาศัยได้หนึ่ง
ชัดเจน อืม
ใครที่มันสามารถที่จะมาเป็นตัวตายตัวแทนได้หนึ่ง
อืม
ฉะนั้นเนี่ยเราจะสังเกตทุกๆเทศกาล
อืม
การเสียชีวิตของมนุษย์เยอะขึ้น
อืมอืม
นะครับเยอะขึ้นเรื่อยๆด้วยไม่ใช่เยอะธรรมดาเราพยายามควบคุมบอกอ้าวเป็นศูนย์เป็นศูนย์
ครับครับ อ่าครับ
มันไม่ใช่แล้ว
อืมอืม
นะครับจะควบคุมยังไงเนี่ยมันก็ยังเยอะอยู่
ครับครับ
ฉะนั้นเนี่ยมีดหมอเนี่ยเวลาเราติดรถไปเนี่ย
อืม
พลังงานที่มันจะเข้ามาทำอะไรมันจะเห็นพลังงานในรถก่อน
ไม่กล้ามันเห็น
พอเห็นพลังงานในรถมันก็จะไม่กล้าเข้ามา
อ่าชัดเจน
ความปลอดภัยมันจะเกิดที่เราทำขึ้นมาโครงการในเรื่องของมีดหมอเนี่ย
อืม อือฮึ
เราเน้นเรื่องความปลอดภัยในการเดินทางมาก
ชัดเจนอาจารย์
มากๆเลยนะครับรองลงมาคือเรื่องเอาไปใช้
อ่าครับผม
ทำเสน่ห์
อ่า
กับพุทธมะอาอุนะโมพุทธยะนาชาลิติ
อ่า มันมีอยู่ในหนังสือที่เราทำไว้อยู่แล้วเล่มนี้นะครับ
ไล่ผีไล่ผีอิติปิโสวิเสเสอิอิเสเสพุทธนาเมอิ
ครับผม ครับ ครับครับ อือฮึ
นะครับถอนของนะถอนโมถอนพุทธคอนนะเคลื่อนย้ายหล่นลอยไปด้วยนะโมพุทธยะ
ครับ อ่าฮะ ครับ
เห็นไหมฮะ แล้วก็เรียกเงินเรียกเงินก็จะมีคาถายาวเมตตังจิตตังมาตายะเทมิยังปุตตังเนี่ย
ครับผม อ่าฮะ ครับผม อืม
พุทธลาพังธรรมลาพังสังฆลาพังอันนี้คือเรียกเงินเรียกทอง
อืม ครับครับ
ฉะนั้นเนี่ยไม่ได้ไปใช้แค่คืออเนกประสงค์ครอบจักรวาล
อืมอืม อืม
เอาไปใช้ในการที่จะทำให้เกิดการค้าขายที่ดี
ครับ
เอาไปใช้ให้กับสามีที่กำลังนอกใจ
อืม
นะครับถอนของถอนคุณไสยไปโดนคุณไสยเข้ามาไปโดนของเข้ามาแล้วติดกับผู้หญิงคนนั้นเนี่ยผู้หญิงคนอื่น
อือฮึ อืม ครับ อือฮึ
นะครับบางอย่างอาจจะไม่โดนคุณไสยแต่มีวิญญาณของพลังงานบางอย่างมาอยู่ในร่างกายของผู้ชายคนนั้นคือผู้ชายคือสามีเรา
อืม ครับครับ
พอมาอยู่ปุ๊บวิญญาณมันก็จะดึงเอาผู้ชายคนเนี้ย
อือฮึ
สามีเราเนี่ย
อือฮึ
ไปชอบกับผู้หญิงคนหนึ่งเพราะวิญญาณมันไปชอบ
อ๋อชัดเจน
ไม่ใช่ผู้ชายชอบ
วิญญาณไปชอบ
วิญญาณมันไปชอบมันก็ดึงเอาคือโดนจิตโดนใจให้แฟนของเราเนี่ยไปคบกับผู้หญิงคนนั้นทั้งที่
อืม อือฮึ ครับ
ไม่ได้โดนคุณไสยเลย
อืมอืมอืม
พอเราทำน้ำมนต์เสร็จปั๊บ
อือฮึ
ดีเลย
อืม
ถอนก็ไล่ออกพอไล่ออกปุ๊บทุกเขาก็จะรู้ตัวมากขึ้น
ครับครับ
มีเคสหนึ่งที่หนักหนาสาหัสทะเลาะกันจนถึงขนข้าวขนของเอาไปอยู่นอกบ้าน
อืม
แฟนกลับมาก็อ้าวพี่กินน้ำพี่กินน้ำ
อืมอืม
ทุกวันนี้กลับมาอยู่ด้วยกันแล้วนะครับ
ชัดเจน
อันนี้ชัดมากนะครับ
นะครับอย่างที่บอกฮะสงกรานต์นี้ฮะคุณมีคนที่คุณรักนะครับหรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่ที่เราเน้นนะฮะโดยเฉพาะข้าราชการเขาจะชอบเรื่องมีดมันเป็นบารมีของเขา
ครับ
นะฮะคุณมีผู้หลักผู้ใหญ่ทหารตำรวจที่คุณชื่นชอบหรือว่าคุณนับถือเนี่ยคุณลองเช่าบูชามีดหมอไปแล้วไปให้ท่านสิรับรองว่าท่านจะชอบโดยเฉพาะพระสงฆ์เจ้าท่านก็ชอบนะ
ถูก
โดยเฉพาะมีดหมอของเรานี่บอกโอ้โหหลายหลายหลายอาจารย์ที่เห็นว่าชอบมาก
มีคนบอกแรง
โดยเฉพาะชอบพระท่านจะชอบ
มีคนพูดเลยโอ้โหมีดหมออาจารย์เลิก
ครับครับ
ราคาแรงมาก
แรงฮะ
แรงครับยืนยันเลยครับ
ครับผม แรงแน่ๆฮะ
เพราะอะไร
ครับผม
ปีหนึ่งกว่าจะได้
นะฮะต้องบอกว่าวัตถุประสงค์ในการสร้างมันเป็นงาน handmade
2 วัตถุประสงค์ในการสร้าง
ครับผม
3นะครับรายได้ส่วนหนึ่งเนี่ยเรามีแน่นอนในเรื่องการไปทำบุญ
ครับ ไปสร้าง วัดหนองศรีนวลนะครับ
นั้นเจตนาเลยครับเจตนาดีนั้นไม่ต้องกลัวฮะ
ครับผม ครับผม
เราได้ทำบุญด้วยทุกคนที่บูชามีดหมอไปทุกคนเนี่ยได้ทำบุญด้วย
ครับ อ่าฮะ
ทำบุญให้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์หลวงพ่อเดิมหลวงพ่อโอดหลวงพ่อลุ่ง
ครับผม ครับผม
ซึ่งเป็นต้นตำรับมีดหมอถ้าเราทำบุญให้ท่าน
อือฮึ
พลังของท่านพลังงานที่ดีมันก็จะมาอยู่กับท่าน
ชัดเจน
มาอยู่กับมีดหมอของเราที่เราใช้
นะครับผม
ฉะนั้นเนี่ยเรื่องเงินทองเนี่ยมันนอกกายนะหาได้
บางทีคุณซื้ออะไรบางอย่างมันก็
อุ้ยยังไม่ได้เลย
<laughs> นะครับไซส์2ไซส์5นิ้วและ
นะครับ
2.5 ถ้าบูชาคู่นะฮะก็คือบูชาไซส์5นิ้วด้วยและบูชาไซส์ 2.5 ด้วยเราจะมอบไซส์ 1.5 ให้นะครับฟรีนะครับครบเซตเหมือนกัน
ฟรีฟรี ใช่
นะครับอย่างที่บอกโดยเฉพาะพระนะต่างจังหวัดท่านชอบมีดหมอนะ
ใช่ครับ
ต้องบอกว่าบางทีท่านใช้ประโยชน์จริงๆ
ใช่ครับ
ท่านเดินทางธุดงค์ต่างๆโดยเฉพาะต่างจังหวัดนะพระนี่ธุดงค์ท่านธุดงค์เท้าเปล่านะ
มีลูกศิษย์โทรมาเรื่องบูชามีดหมอบอกพี่รู้ได้ยังไง
ครับ
หลวงพ่อบอกหลวงพ่อบอกให้มา
นะครับนะครับ
<laughs> ผมก็ว่าอ้าวหลวงพ่อเหรอโอเคโอเคอะไรเงี้ย
ครับผมนะฮะแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าเรามีอีกหนึ่งสินค้าคือว่าตัวผลิตภัณฑ์คือ
ครับ
ที่โกนศีรษะอัจฉริยะนะครับ Face Blade H Blade ตรงนี้นะครับผม
ช่วงนี้นะ ครับ ใกล้บวชภาคฤดูร้อนเอ่ย
ครับ อ่าฮะ
นะครับเข้าพรรษาเอ่ย
ครับ
นะครับไม่ว่าจะเป็นงานบวชใดๆก็ตามเนี่ย
ครับผม
นะครับชุดมีดโกนเนี่ยจะมีโกนหัวนะครับ
อ่าฮะ
head blade โกนหน้าคือ
โกน ครับผม
face blade
ครับผมแล้วมีน้ำยา
นะครับก็มีน้ำยานะครับมีอะไรอย่างดีเลยเนี่ย
คือเขาเรียกว่าจากที่อาจารย์บอกคือโกนปั๊บเนี่ยรับรองว่าศีรษะมีแผลแน่อันนี้ไม่ต้องห่วงคือเป็นนวัตกรรมใหม่ป้าบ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 จริงๆ
ไม่มีแน่นอน ใช่ครับ
ชัดเจนนะฮะดีไหมอาจารย์ถวายอย่างนี้ผมว่าสงกรานต์ทันทีคุณกลับบ้านคุณลองสั่งตรงนี้ไปแล้วถวายพระในต่างจังหวัดผมว่าจะดีมากนะ
ไม่มีแน่นอน คัมภีร์โบราณเขาบอกว่าการทำบุญด้วย
ครับ
ยารักษาโรคทำบุญด้วยมีดโกน
ครับครับ
นะครับในสมัยนี้
อือฮึ
ในสมัยก่อนเนี่ยมีดโกนมันหายาก
อือฮึ ครับครับ
ย่อมได้อานิสงส์
อืมอืม
นะครับหนึ่งนะครับเรื่องสุขภาพดีแน่ๆ
อืม
ใครที่เจ็บไข้ได้ป่วยอยู่นะครับ
ครับ
บูชาซื้อไปถวายหลวงพ่อ
ผมว่าดีมากเลยจ้ะผมเห็นแล้วผมชื่นชอบอ่ะ
ดีมากนะครับมีดโกนเนี่ยลดเหตุแห่งการโดนผ่าตัด
อืมอืม
คมมีดคมหอกคมดาบ
อืมอืม
ใดๆทั้งสิ้นเนี่ยก็ลดเหตุลงไปเลย
ครับ อืมฮึ
นะครับฉะนั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นนวัตกรรมที่
ครับ
ถ้าถามว่าแพงเลยไม่แพงครับเพราะว่าใช้ได้นานมาก
ครับ
ไม่ใช่ว่าซื้อไปใช้ครั้งเดียวใช้ได้เป็นปีๆ
โอ้โห สุดยอด ครับ
ฉะนั้นมีดโกนอื่นๆไม่ต้องไปสนใจละ
นะครับผมเขาเรียกว่าสุดยอดนวัตกรรมใหม่นะฮะคือถ้าแบบที่โกนศีรษะลองกล้องจับมาจะเป็นรูปรถคล้ายๆรถเฟอร์รารี่สีเหลืองน้องๆลองดูนะฮะคันเป็นคันนี้ฮะ
ถูกต้องครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
คันรถเฟอร์รารี่สีเหลืองนะครับผมแล้วก็ใช้ใส่ที่นิ้วก้อยแล้วปาดที่ศีรษะเลยเดี๋ยวผมหยิบให้ดู
ตรงนี้ ครับ รูดเลยรูดเลย
รูดนะฮะเนี่ยฮะตรงนี้นะครับ
นะครับ
ชามะเขือพวงไปก่อนนะนะครับรูดนะครับเนี่ยฮะตัวนี้ฮะลองดูฮะเนี่ยมันเป็นคล้ายๆรถนะฮะแล้วใส่ที่นิ้วก้อยนะแล้วก็
รูดเลย
test แบบว่ารูดเลยฮะคุณนะครับใครที่จะบวชลูกบวชหลานนะ
เกลี้ยงเลย ครับ
โดยเฉพาะใครที่กำลังจะบวชคุณต้องสรรตอนที่คุณก่อนที่คุณจะบวชคุณต้องคิดแล้วว่าอย่างเงี้ยเหมาะสำหรับคุณถ้างั้นคุณจะเป็นศีรษะบาทบอกได้เลย
ครับ
ถ้าคุณรู้ว่ามันมีสิ่งนี้คุณรู้ว่าคุณจะบวชคุณต้องสั่งไปก่อนแล้วไปเก็บไว้เลยแล้วก็บอกแม่ก่อนที่จะบวชเนี่ยเพราะว่าตอนบวชแล้วบอกอะไรไม่ได้เอาตัวเนี้ยโกนรับรองว่าโกนไม่ถึง5นาทีและศีรษะคุณจะไม่เป็นแผลเลยผมให้เตะก้นเบ้าเลย
ถูก ถูกต้อง
<laughs> จริงๆ
ครับ
ผมเห็นแล้วผมลองแล้วว่ามัน ผมให้เพื่อนที่เป็น skinhead ไง
ครับ
รูดเนี่ยปาดปาดปาดน้ำยามันดีมากอาจารย์
ใช่ครับ
ทาก่อนแล้วก็รูดก่อนนะฮะเนี่ยฮะเขาเรียกว่าสุดยอดนี่คือสำหรับโกนศีรษะให้โดยเฉพาะพระสงฆ์องค์เจ้าบอกเลยว่าต่างจังหวัดเนี่ยหามีโกนยากไปซื้อไอ้สังกะสีที่แบบไม่กี่บาทละมาให้ท่านอ่ะท่านก็ค่อยๆทำแก๊กแก๊กแก๊กเสียว
โกนศีรษะ คืออย่างนี้นะครับท่านผู้ชม เรากำลังจะทำโครงการ1วัด1ชุด
ครับผม
คำว่า1วัด1ชุดหมายถึงว่าในวัดหนึ่งเนี่ยมีสักชุดหนึ่งเนี่ย
อือฮึ ครับ ฮะ
นะครับหลวงพ่อเนี่ยดีใจเลย
โอ้นะชุดหนึ่งใช้ได้ทั้งวัดเลยนะ
ค่าขนนกก็ยังลุ้นอยู่ว่าเอ้ยมันจะบาดหรือเปล่า
ครับผมนี่ฮะและที่สำคัญคือนอกจากนี้นะฮะยังมีตัว
นะครับ
face blade ก็คือตรงหน้าครับผมด้านนี้โกนหน้าฮะตรงนี้ฮะจะเป็นนวัตกรรมใหม่เหมือนกันนะฮะที่สำคัญคือฝรั่งก็ทำอุปกรณ์มันหักได้มันงอได้
โกนหน้าครับโกนหน้า ใช่ครับ ถูกต้อง
ที่ชอบคือฝรั่งเขาทำอุปกรณ์แล้วมันหักมันงอมันบิดได้คือมัน
คือมัน
วัสดุดีอ่ะ
วัสดุมันแข็งแรง
นะครับ
คือถามว่าแพงไหม
ฮะ
ไม่แพงเพราะใช้ได้ทั้งปี
ครับผม นะครับ
นะครับและอีกอย่างหนึ่งคือวัสดุแข็งแรง นะครับ
คือที่เราเน้นเรื่องพระเพราะว่าเห็นว่าคุณจะกลับต่างจังหวัดนะครับก็เลยบอกว่าหน้าโกนน่งโกนหน้าโกนขนจักแร้ทุกจุดของคุณได้เฟสเบสตรงเนี้ย
ถูกต้อง
ตัวที่หน้านี่โกนได้หมดเลยโกนทุกจุดเลยโดยผู้หญิงผู้ใช้ได้ทั้งผู้หญิงผู้ชายสุภาพบุรุษคือถ้าที่ใครต้องการจะโกนอะไรก็ได้โกนได้หมดเลยเพราะมันมีน้ำยาที่ยอดเยี่ยมมันนี่คือนำเข้าจากอเมริกา
ใช่ ครับ ถูกต้อง ครับ
ต้องบอกอย่างนี้นะครับแต่ว่าเนี้ยเซตเนี้ยเราต้องการให้คุณมอบทั้งเซตเนี้ยไปให้พระสงฆ์องค์เจ้าคุณเดินทางไปต่างจังหวัดคุณก็รวมกันสิเป็นพระป่ายังได้เลยรวมตัวกันสัก 3-4 คนคนละไม่กี่บาทเองต้องบอกอย่างนี้เป็นสิ่งที่มันสุดยอด
ถูก ลดเหตุแห่งการผ่าตัด
เห็นไหมชัดเจน
ลดเหตุแห่งการเจ็บไข้ได้ป่วย
ครับผม
นะครับอันนี้เป็นบุญกุศลชั้นดีนะครับ
นะที่จริงมันจะเป็นเซตเป็นกล่องฮะแต่เราเพิ่งนำเข้ามาจากอเมริกานะครับแต่ยังไม่เรียบร้อยแต่ว่าถ้าใครที่สนใจก็คือยังมีเวลาคุณสั่งตอนนี้คุณจะได้ประมาณก่อนเดินทางแน่ๆ
ถูก ใช่ครับ ครับ
100% นะครับเพราะว่าที่สำคัญก็คือว่าโครงการของเราหนึ่งวัดหนึ่งตำบล
คือเราอาจจะเปลี่ยนคืออย่างนี้ครับเปลี่ยนความคิดเปลี่ยนจากที่เราเคยสังฆทานเป็นถังๆนะครับมาเปลี่ยนเป็นอย่างนี้บ้าง
อ่า ฮะ ของมันไม่ดีนะอย่างนั้นอ่ะบางทีเจออะไรก็ไม่รู้อ่ะ
เพราะว่าหนึ่งรับรองว่าไม่มีเวียนไปอยู่สังฆทานเวียนไปอยู่อีกร้านไปอยู่ร้านเหมือนเดิมไม่มีแน่เพราะมันจำเป็นใช้และไม่เหมือนชาวบ้าน
ใช่ ใช่ใช่ใช่
ฉะนั้นพระได้ใช้แน่นอน
ถูกต้องถูกต้อง ชัดเจนนะ
นะครับเพราะผมต้องบอกได้เลยว่าคือวัดบางวัดเองเนี่ยเราโหเราสังฆทานสังฆทานสังฆทานไปหลวงพี่ก็ไปเก็บในห้อง ในตู้ไว้ เสร็จปุ๊บก็เรียกร้านมา
ก็
ร้านสังฆภัณฑ์มาถังนี้ก็เอาเป็นเงินเปลี่ยนมาเป็นเงิน
โอเคชัดเจน ครับผมเพราะ
ก็เลยกลายเป็นว่าแทนที่ว่าสังฆทานจะได้ใช้
ท่านใช้ไม่ไหว คือท่านใช้ไม่ไหวใช่ไหม
ก็ไม่ได้ใช้ท่านใช้ไม่ไหว
คือองค์หนึ่งรับประมาณ 4-5 ถังก็เหลือเฟือแล้วนะ
ถูกเปลี่ยนมาเป็นเงินก็เอามาบูรณะวัดปฏิสังขรณ์วัดแหละแต่อย่างที่บอกว่า
ชัดเจน
คือความจำเป็นใช้มันไม่ได้ใช้เป็นลักษณะนั้น
แต่ตรงนี้คือวันพงวันพระต้องมีโกนแน่ๆ 100% ต้องได้ใช้ชัดเจน
ใช่ถูกต้อง
นะครับผมอ่ะ
นะครับ ได้โกนได้ใช้และใช้ได้นานใช้เป็นปี
ครับ โอ้เป็นปีต้องบอกเลยฮะวัสดุมันดีมาก
หารออกมาก็เดือนหนึ่งก็ไม่กี่ตังค์
นะครับอันนี้คือเราบอกว่าสิ่งที่เขาเรียกว่าบูชาหรือว่าเขาเรียกว่าถวาย
<laughs> ครับ
นะครับชุดที่โกนศีรษะอัจฉริยะชุดนี้นะครับมันได้เรื่องลดอุบัติเหตุลดการตัดผ่าตัดใช่ไหมอาจารย์
เจ็บไข้ได้ป่วย การเจ็บไข้ได้ป่วยการผ่าตัดการโดนเข็มฉีดยาโดนคมมีดคมหอกคมดาบในสมัยนี้
ชัดเจน ครับ
พูดเรื่องการเจ็บไข้ได้ป่วยโดยตรงเลย
ครับผม นะฮะและที่สำคัญก็คือว่าเรื่องมีดหมอหลวงพ่อเดิมของเรานะครับถ้าใครบูชา5นิ้วและ
ครับ
2.5 เราจะมอบชุด 1.5 ให้นะครับ1เล่ม1ชุดนะจริงๆใจผมนะผมก็อยากจะมอบตัวนี้แต่ว่าผมยังไม่กล้าพูดนะนี่ผมชอบหนังสือเล่มนี้มาก นะครับมีดหมอหลวงพ่อเดิมฮะเอ้ยหนังสือ
ของเฮียติงคุณประสิทธิ์
ของคุณประสิทธิ์ ตัววิวัฒน์ฮะสวยงามมากครับผมนะครับ
นะครับ
นะฮะสวยงามพิมพ์สีสี
ก็รวมเครื่องรางของขลังมีดหมอ
ครับ
นะครับในนี้แหละครับ
พิมพ์สีสีฮะทั้งเล่ม
พิมพ์สี่สีทั้งเล่ม
นะครับลองดูนะถ้าเผื่อว่าใครบูชาดีไหมอาจารย์
เล่มหนึ่ง 1,200 ครับ
ถ้าใครบูชาทั้ง3เล่ม ไซส์5นิ้ว 2.5 และ 1.5 เรามอบหนังสือให้แล้วกันเนาะแต่ถ้าดีไหมอาจารย์โอ้ยมันซ้ำ
ครับ แต่มันซ้ำ
โอ้ไม่ซ้ำนี่ นะฮะ
ซ้ำสิ
ไม่ซ้ำนะแต่ว่าถ้าเผื่อว่าชุดนั้นก็คือว่าใครบูชา5นิ้วแล้วก็ 2.5 อันนี้เรามอบ 1.5 ให้แต่ถ้าใครบูชา3ไซส์เลย5นิ้ว
ครับ
2.5 และ 1.5 เรามอบหนังสือให้ไหม
มันก็ซ้ำสิเพราะว่า 3เล่มแถม
เออโอเค โอเค
ปกติ2เล่มแถมหนึ่ง
โอเคโอเคไม่ได้ทำอะไรแล้วกันอยากให้ไงเพราะห่วงเรื่องการเดินทางไงเขาก็มีเขาเรียกว่า
ไม่เอาอย่างนี้
อ่าฮะ
ใครคราวหน้าเนี่ยใคร SMS เข้ามาหรือใครโทรเข้ามา
อ่า
เราอาจจะอย่างเงี้ยอาทิตย์หนึ่งอะไรเงี้ยให้อย่างเงี้ย
ให้ โอเค โอเคครับวันนี้เวลาหมดอาจารย์ว่าไงฮะ
นะครับแล้วก็ ฝากไปถึงคุณ ผู้ชมทางบ้านด้วยนะครับเรื่องคอร์สนะครับอย่างพี่สุจิตตาที่โทรเข้ามาเนี่ย
ครับ อืมอืม อืม
นะครับอันนี้คือประสบการณ์ตรง
อืมอืม
นะครับอย่างที่เปลี่ยนจากฮวงจุ้ยเนี่ยต่างตำแหน่งนอนไปนอนรุ่งเรือง
โอ้โหมาโทรมาเป๊ะเลยนะ
โทรมาเป๊ะเลยนะครับอันนี้คือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นคนคนหนึ่ง
เสียดายลูกสาวไม่ยอมบอกแล้วเห็นไหม
โอ้โหผมบอกว่า
วันนั้นจำได้อาจารย์บอกให้ซื้อเลขรถซื้อเลขรถผมจำได้
ใช่
ไม่ยอมไหมลูกสาวดวงไง
เสียดายมาก ดวง
ดวงนะครับผมชัดเจน
โอ้ ถ้า64สัก1,000อะ
โอ้โหหรูแล้วฮะ
หวานเจี๊ยบ
หวาน
ค่าครูได้คืนมาแล้ว
นะครับผมที่สำคัญนะฮะแล้วก็เรื่องของจี้นักษัตริย์แก้ชงนะครับยังต้องใช้ทั้งปีโดยเฉพาะไก่ใช้ได้ถึงปีหน้านะครับเพราะว่ามันจะหมดแล้วต้องบอกอย่างนี้ฮะที่ผมต้องพูดบ่อยๆเพราะว่ามันเหลืออยู่ในล็อตประมาณแค่
นะครับ ครับ
200-300 ชิ้นก็หมดแล้ว
ไม่เยอะไม่เยอะแล้วครับ
นะครับหมดแล้วหมดเลยนะผมต้องบอกอย่างนี้นะครับแต่ละ
ครับ จริงๆเนี่ยอย่างนี้นะครับ ซื้อไปเป็นของฝาก
ปีใหม่ได้นะเอ้ยโอจานพูดถูก
สงกรานต์นี่ไง คือจริงๆเนี่ยสงกรานต์เนี่ยปีใหม่แล้ว
ใช่ใช่
คือไม่แพงด้วย599 บาทแล้วไปดีด้วยดีกว่าไปซื้อเหล้ากินกันนะ
ดีกว่าคุณไปซื้ออ๋อ นะฮะนี่ฉันมีอันนี้นะ
อ้าว ถูกนะซื้อไปฝากคุณพ่อคุณแม่ฝากน้องนุ่งลูกหลาน
ชัดเจนอ่ะ ใคร
โทรเข้ามานะครับเดี๋ยวเราอาจจะมีโปรโมชั่นพิเศษ
ให้นะครับ
นะครับใช่
นะครับทุกเรื่องราวนะครับที่เบอร์นี้นะครับ 0809448585 ครับ 0809448585 ครับทุกเรื่องราวที่คุณอยากรู้ในสินค้าในรายการของเรานะครับเพราะว่าบางอย่างก็คือต้องบอกว่าทำจำกัดมีดหมอก็จำกัดนะมันจะหมดแล้วด้วยนะครับอ่ะ
จำกัด ใช่ครับ
ช่วงนี้เวลาหมดแล้วนะครับการดูดวงกันไปทางโหราศาสตร์ไม่ยากไม่ง่ายครับคุณทำได้ถ้าคุณพร้อมที่จะเรียนรู้ไปกับพวกเราวันนี้ผมและอาจารย์เลิกต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอบพระคุณครับอาจารย์ครับ